กัน
BTV Channel and BTS
ไอ้รุ่นสอง
ตูดร้อยอ่ะ
แต่นะครับ คางปิ่มน้ำคางปิ่มน้ำครับคางปิ่มน้ำไว้ครับคางปิ่มน้ำไว้ก่อน อันนี้เราจะไปสอนหลานๆที่บ้านนะครับ ต้องบอกเขาคางปิ่มน้ำนะครับ ครับเหยียดแขนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายก่อนแล้วค่อยทำนะครับ ผมจะพูดให้จบเลยนะครับ หายใจเข้านะครับ เก็บ พร้อมกับเหยียดแขนนะครับเหยียดแขนตรงลงไปอย่างเงี้ย
มันก็คิดกัน
ถามว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้ทำเหยียดแขนไปนะครับ ยืดอกยกพุงครับ ครับเราจะทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เราจะทำนะครับ ที่เราจะทำ ถามว่าทำไมยืดอกยกพุงนะครับยืดอกยกพุงเอวไม่งอนะครับ ตัวเราจะลอยนะหายใจเข้านะครับ อันนี้ ผมบอกเทคนิคการสอน
สาวคนก็เอาเป็นสี
เก็บลมไปที่ปอด
ตัวชง
พร้อมกับเหยียดแขนตรงยืดอกยกพุงครับ
โดดยกพุง
ตัวขาไม่ได้
ไม่ต้องหาขึ้นมาครับขาไปข้างล่าง
ไป
ไปเหรอ
โอ้เร็วจัง ค่อยวาดแขนออกข้างหลัง
ใครไม่ได้ไม่เป็นไร
วาดแขนออกนะครับเงยหน้าขึ้น
ไปเลยเหรอคะ
ใช้ใส่เวทสูตรจะง่าย
ยืดอกยืดอกนั่นแหละ
มานี่ครับหันหลังให้เนี่ยหันหลังมาครับเอาคางปิดน้ำโอเค เอาเลยครับเอาครับโอเคนะฮะคางปิ่มน้ำท่านี้ไม่ต้องกลัวจมยืดอกครับยืดอกไม่ผมบล็อกคอไว้ให้ยืดอกยืดอกยืดอกยกพุงนี่กางแขนออกไป กางแขนออกไปนี่กับลอยแล้วนี่ครับ
ไม่
ต้องยืดอกไว้ความหน้า
อย่ายุบอย่ายุบ
ลืมตาครับลืมตา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเชยคางขึ้นเชยคางขึ้นโทษนะครับเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ๊ครับ ฝากแก้คนนึง
เอาใหม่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 
เนี่ยแบบเนี้ย
ด้านหลังผมหน่อย
เพราะคนเรากระดูกขา ขาจะหนักกว่าช่วงถ้าเกิดนั่นมาเอามือวาดไป
ถ้ากลัวน้ำเข้าตาก็หลับตา
ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ได้แล้ว
ไม่เวลาทำลืมตาครับลืมตา
ก็นอนไปเลยแบบนี้
วาดมือออกเบาๆ ตัวนั่นแหละ ตอนนี้ลงงอเข่า พอไม่ต้องเก่งครับ นั่นแหละ ขาจมใช่ไหมเมื่อกี้นี้วาดแขนไปขึ้นสูงพอ หายใจเข้าเก็บ ยืดอกยกมือไว้
ยกพุง
ถ้าเกิดเราเอาคนออกมันก็จะ โอเคโอเคโอเคนะครับ ยืดอกนิดนึงแงนขานิดนึงโอเคเพราะเราต้องการไม่ให้ส่วนนี้ถูกน้ำเพราะเราจะลอยตัวในน้ำมองได้ครับมองขึ้นข้างบนปกติไม่ต้องไปเกรงมันครับปล่อยตัวตามสบาย ปล่อยตัวตามสบายขาไม่ต้องเกรงครับนี่ขาเกรงอยู่นิดนึงปล่อยตัวตาม
หนีบระหว่างหัวเข่า แต่เวทต้องถอด
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ใครใส่เวทสูทต้องถอดออกให้หมดเลยได้ โอเคสุดแล้ว
พี่ครับผมคนเดียวไม่ไหว
พอ
เอามึงหนีบขวดไปดิ
อีกนิดนึงครับโอเค ตัวไม่ต้องบิดนวดแอนธรรมดาแขน
อากาศเยอะหน่อยแลกอากาศเลยดิ
ยกสะโพกขึ้นยกอกยกพุงขึ้น
มึงไม่ชมเยอะมึงเล่นอากาศกันไปเลยดิ
เอาคอมาคอไว้
นี่ครับหายใจเข้า
ตัว ก็เกิดกันได้แล้ว
ในการขึ้นน้ำเข้าตาช่างมันค่อยกระพริบเอาไม่เป็นไรน้ำเข้าตาช่างมันช่างมัน
ขวดให้น้อยที่สุดขยับขวดขึ้นมาเพื่อให้ขวด โอเค เดี๋ยวต่อไปแล้วก็พอเขาได้แล้วก็ถอดขวดออกเลยขยับขวด คลื่นน้ำดูดอะไรอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า recurrent เกิดจากนะครับ น้ำน่ะที่เข้ามากระทบฝั่งนะครับเข้ามาทั้งสองฝั่งแล้วบ้วนเราออกไปนะครับคนที่จมน้ำมากที่สุดก็คือคนที่พยายามว่ายน้ำกลับเข้าหาฝั่งแล้วหมดแรง การที่จะช่วยเหลือตัวเองและคนอื่นนะครับที่เราจะไปบอก recurrent เนี่ยแก้ง่ายนิดเดียวนะครับว่ายตัดขนานกับ ว่ายขนานนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันจะดูดเข้ามาเองหรือถ้าไม่ว่ายน้ำนะครับลอยตัวมันจะบ้วนกลับเข้ามาเองนะครับมันจะดูดกลับเข้ามาเอง เพราะว่ามันจะเป็นน้ำวนกลับเข้ามาหาชายฝั่งนะครับ ตอนนี้ครับกำลังฮิตเลยเพราะว่าตอนนี้มีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีเหตุที่หาดแม่ลำพึงนะครับประเทศไทยเนี่ย มีเหตุเลยนะครับบ่อยๆเลยหาดแม่ลำพึงเนี่ยขึ้นชื่อ rip current นะครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวจะถ่าย
เพราะว่า มันจะมีปรากฏการณ์อย่างนี้ครับเกิดขึ้นที่หาดแม่ลำพึงเกาะช้างกระตากกระลนที่ภูเก็ตนะครับบางคนที่เป็นส่วนมากคนที่ไปเสียชีวิตนี่คือเป็นคนต่างถิ่นนะครับที่ไม่รู้เรื่องความเสี่ยงของแหล่งน้ำนะครับพอไปเล่นปุ๊บเนี่ยทองแดงก็ไม่รู้จักเอ๊ะทองแดงแปลว่าอะไรก็ไปเล่นน้ำแล้วก็แจ้งเตือนไว้นะครับว่าปรากฏการณ์คลื่นน้ำดูดใต้น้ำเนี่ยเขาจะแก้ไขยังไงเขาจะมีป้ายแต่ว่าเวลาเราไปเจอป้ายเราเจอจริงๆนะครับแต่ด้านหลังจะไม่มีบอกไม่แสดงบอกเวลาคนไปเล่นน้ำเขาจะเล่นไปเรื่อยๆครับเขาจะไม่ได้ดูป้าย นะครับที่ผมไปดูมาที่ระยองเขามีป้ายประมาณ3จุดนะครับ3จุดแล้วก็มีหอคอยแจ้งเตือนนะครับมีหอคอยปักธงนะครับ ตอนนี้ผม rip current เนี่ย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับสำหรับคนที่ชอบไปเล่นทะเล คือปรากฏการณ์เนี่ยผมอยากให้ ไปสอนต่อหรือบอกต่อว่านี่นะประเทศไทยเนี่ยมีปรากฏการณ์ rip current เนี่ยมันคล้ายๆกับเรื่องสึนามินะครับเวลาน้ำลงเนี่ยคนไทยนะครับวิ่งลงน้ำเลยไปจับปลาไปดูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น ญี่ปุ่นหรือต่างชาติเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่าถ้าเกิดน้ำลดอย่างแรงเนี่ยจะต้องหนีขึ้นที่สูงให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมอยากให้เอาเรื่อง rip current เนี่ยไปบอก คนในครอบครัวนะครับ ว่าเนี่ยเพราะว่าการประกอบคอแท้งที่สูงเวลากระโดดน้ำนะครับ แท้งจะเคาะศีรษะเรานะครับ
ทำไม
โดดได้ครับ
เอ็นเหรอ
อิงโรเขาเรียกว่าอิงโร
ผิดครับผิด อันนี้ตั้งลง
ระวังทางผิดโทษ
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ถูกแล้ว
เปิดได้ครับเปิดแล้วก็
ฝึกมาแล้ว
ผมจะบอกนะครับ
ไม่โดนแล้วพี่ ไม่ต้องพี่เปิดยัง
เวลาบิดนะครับ
พยายามสาย
เวลาประกอบนะครับ ใช้3นิ้วนะครับ ขันนะครับ ขัน
พี่เปิดยัง
ครับผม ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งใส่นะครับ เดี๋ยวประกอบรอเพื่อนก่อนนิดนึงนะครับ
เท่าไหร่ครับ นี่เหรอ อันนี้ออคโตปัสร้อยเท่าไหร่ปวดใส่กี่ก้อนครับ
เอาใส่ตรงนี้เหรอ
การมีกี่บาท
มีไหม
ใส่ที่เสื้อ
มีไหม ไม่มีอ่ะอยู่ข้างหลังเห็นไหมล่ะ ปวดใส่กระเป๋าที่ตรง
อุ้ย
ใส่นี่ครับ
ใส่ครับใส่
อย่าเล่นอย่าเล่น มาลงถอยออกจากเพื่อนถอยออกจากเพื่อนให้ครูเขาสอน
นะครับเราช่วยเหลือกันนะครับ เวลาเราไปดำน้ำในทะเลหรือที่ใดนะครับ ก็ขอให้นะครับให้เกียรติกันนะครับ ก็คือทุกคนช่วยเหลือกัน แมสนะครับที่ดีนะครับ คือถ้าไว้ที่เนี่ยครับ มันเท่อย่างเดียวแต่ว่า ในชีวิตจริง
สองสาม ไป เอียง ก้มหน้า โอ้พี่จะดึง
buddy ช่วยครับ เช็คครับ buddy check ครับ buddy check
ล้มตัว
ครับ buddy check ครับช่วยครับ
ปล่อยเลย
ไอ้ดึงไอ้นี่ยัง
ปล่อยยัง ปล่อยยัง
ข้างหน้าตรงหน้าอกหน้าอกหน้าอก
buddy check
ให้มันรัดให้ครบทุกส่วนก่อนแล้วค่อยดึง เพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันไปถ่วงอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
โน้มตัวลงว่า
ครับ กดหน้าอกก่อนครับกดหน้าอกก่อนกดหน้าอกครับกดหน้าอกครับกดเอวนะครับ
เอวครับเอว
ครับ ไม่ได้ถอดอย่างนี้ครับ
กดตัวนี้
ครับ
กดตัวนี้
นั่งลงเลย เอาลงนะ
ข้างครับ
นั่นแหละ
แล้วเหวี่ยงถังไปด้านข้างครับเหวี่ยงถังครับย่อตัวลงครับย่อตัวเข่าด้านหนึ่งครับเหวี่ยงเข่ามาครับต้องจริงๆอ่ะต้องย่อเข่าไปฝั่งนู้นนะครับย่อเข่าไปฝั่งนู้นนะครับเหวี่ยงถังมาแล้ววางพื้นนะครับ ครับ
ไอ้ปวดยัง
กด
จับไปนะ ไป เสียงมาย่อเข่าลง โอเคครับ
ขาอย่าไป
ม้วนอย่างนั้น โน้มตัวมาโน้มตัวมาหน้าเลยครับโน้มตัวเพื่อ
เราจะต้องใส่ให้ชำนาญเพราะว่าเราต้องถอดชุดในน้ำด้วยนะครับถอดและใส่ชุดในน้ำแล้วก็ผิวน้ำนะครับ ต้องทำได้
มาเข้ามาด้านหน้าครับ เข้ามาเลย โอเค
เขาตา ดู ข้างของ
แล้วตัวใหญ่กว่าชุดป่ะเนี่ย
ลงท่า
คอยดูครับคอยดู
ดูครับลงน้ำนะครับเอาตัวรวบอุปกรณ์กันนะครับรวบอุปกรณ์ให้หมดนะครับการหลุดนะครับเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเอาโดดเลยครับก้าวเท้าไปครับฟาดเท้าไป
หน้ายื่น
ไม่เป็นไร
ขายื่นไปข้างหน้า
โอเคนะครับโอเค
ดู
ยื่นเพราะว่าแข้งมันจะตีคอ ก้าวไปไกลก้าวไป
เลยครับฟาดเท้าก้าวไป
ก้าวเลยก้าวเหมือนจะเดินครับนี่ครับเหมือนเดินลง
ก้าวไปก้าวไปเลย
ตามองไปข้างหน้าเดินยาว
เอาลากขึ้นไปเดี๋ยวเรา
ต่อแถวนะยาวไปใคร
เดี๋ยวไปเริ่มสอนที่นู่นเลยพี่
ไปนั่งไปนั่งยืนก่อนยืน ยืนตรงนี้ยืนนี่ยืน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 
พร้อมทำพินัยกรรมใช่ไหมครับ
ดู
อุปกรณ์
ให้ลงสอนดีกว่า จับปั้นจับเพื่อมันยังให้มันหล่น
ขวาขวา
ใจเย็นนะ
หมดหน้ากาก
อย่างนี้ครับนี่
เดียวเปิด ด้านหายใจธรรมดา
ขวา แมส
ห้ามไปเลยห้ามเลยห้ามปล่อย ห้ามอย่างเดียว เอาให้หนัก โอเคห้ามปล่อยจับแมส
เก็บไว้ไปโดนแล้ว
ไปก้าวขาไปเลยยาวเลย
มือนี้ไหมเนี่ยไป
ก้าวขาไปก้าวขาไป
ลากขึ้นไป
พลิกพลิกพลิก
ลากขึ้นไปพลิก
ข้าไว้ข้าไปก่อน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เจน
ใจยัง
โอเคเอาหน้ากากออก
ตัวโดนขามาครับ
ไว้ตรงนี้
ลากไปนู่นเลยครับลากต่อ บังหน้าตัวเองไว้
เขียนหน้ากาก
กดแมสด้วย
ยืนแถวยืนแถวตรง
แมสไว้ไป
ขาย้ายไปขายาวไป
ไม่เป็นไรไปลากไปลากขึ้นไปลากขึ้นไป
ยืนนี่ นี่คือใช้ตา ดู คุณ ทำ นะครับ หูเคียงหู ถ้าอันนี้คือปรับคอก่อนพักก่อนขอพักก่อนถ้ามีปัญหาที่หูก็บอกชี้บอกกูหู
มีปัญหาไหนชี้นะ
ขอพักก่อน นี่หยุด นะ หลักการเอาเราจะไปทำยุ่งยากมากเราก็เอาแค่เบื้องต้นเฉยๆคือ จะให้น้องรู้จักการหายใจทาง น้ำเฉยๆไม่ต้องตกใจแค่ตอนนี้คือเราจะไปตอนนี้เราจะคุกเข่า คุกเข่าแล้วก็ถ้าตกใจก็ลุกขึ้นมาได้ มันจะไม่ลึกไง ที่จะให้รักษาการแค่คาบเมาส์เฉยให้ความรู้คุ้นเคย กับมันคุกเข่าให้ลักษณะนี้ฮะคุกเข่าเนี่ยคุกเข่าเนี่ยคุกเข่าไปคุกเข่ารอแต่ถ้าตกใจก็ ลุก เราลุกขึ้นมาได้ เราจะไม่เอาลึกก่อนนะฮะนั้น นี่เราจะใส่เมาส์ แล้วใส่หน้ากากถ้า น้ำมันมัวก็เห็นเอาน้ำเข้าเราจะเห็น เนี่ยน้ำเข้าเนี่ยถ้าน้ำเข้า ตกอะ
สั่งออกเลยครับ
เลย สั่งจนกว่าจะหมด
สั่งกระเทียมน้ำใช่
นะฮะ
หายใจทางปาก
หายใจทางปากแล้วสั่งออกทางจมูกเอาลองดู อ่ะทำดูให้ดู ดู อ่ะลองดู
สั่งไปเรื่อยสั่งไปเรื่อย
สั่งเรื่อย
มันออกเองมันออกเอง
สั่งแรง
มันออกเองมันเอาเป็นตอนมันออกเองขาด
ลองดูไหมลองดูไหม ลองดูอ่ะลอง
เอาลงมาจากชุดนะครับ
เอา
นั่งลงครับปล่อยแล้วนั่งลงนั่งลงด้วย
จะมีวิธี
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวให้ใส่ครับเอาลงก่อน ปล่อยดึงแล้วนั่งลง นั่งลงนั่งลงให้สุดโอเค นั่งลงให้หมดครับ
2 3
ทีนี้ ลองใส่หน้ากากแล้วลองนั่งดู
ลองนั่งหายใจ
ลองนั่งดูลองนั่งลองใส่หน้ากากนั่งเนี่ยลองดูตั้ง เอาแค่นี้ดูลองดูนั่งดูคุกเข่านะครับ
เอาครับตั้งเอาใส่แมส
เคลียร์ผมขึ้นให้หมด
ผมเข้าออกหมดครับ
ผมขึ้นให้หมดนะครับเดี๋ยวน้ำจะเข้าหน้ากาก
ลงได้ในน้ำเดี๋ยวขึ้นมาใช้ไม่ได้
ครับเมาครับจุ่มเลยครับเดี๋ยวลงไปดู
โอเครู้สึกว่าลอยไหมรู้สึกว่า
อันนี้ลอยหน้ากากใส่ไปเลย
ตะกั่วใส่
หน้ากากใส่ไปเลย
ลมไม่ออกเลย ไม่ลมเราจะไม่ออก
จมูกเราไม่ต้องใช้ ตัดออกทิ้งเลย
เอา ตะกั่วมา
พอยังพร้อมยัง ไปลงไป ตัวนี้ออกก่อนทำหน้ากากแม็กให้เรียบร้อย ใส่มันเรียบร้อย ไป ครับน้อง
เหยียบนักกระดานนะครับ
ห้ามปล่อย
หายใจ
ปากเดียวจมูกไม่ต้อง ไป ลง
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนช้าช้าช้าโอเค
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นก่อนเดี๋ยว
โอเคการหายใจได้แล้ว
ทีนี้ โอเคยังถามมัน
ไม่ต้อง
เดี๋ยวช้าทีนี้
หน้ากากเอาให้แน่น
เป็นไงบ้าง
การหายใจ
ทีนี้ เดี๋ยวจะบอกก่อนทีนี้ ไอเนี่ยเดี๋ยวจะหลักสูตรต่อไปคือจะเขาให้ถอนเขาจะดูเขาทำเขาได้ทิ้งออกไปเพราะอะไรเผื่อบางทีเรา ถูกหลุดออกไปเนี่ยขวาเข้ามาเนี่ย ให้กดตัวนี้อ่ะ เวลาเข้าไปน้ำมันจะมีน้ำเข้ามา ออกหรือเป่าออกก็ได้
เป่าออกก็ได้
เนี่ย ถ้าเราไม่เป่าน้ำก็สำลัก ถ้าสำลักก็ช่างมันกินไปเลย ทีนี้ เวลา
อมเสร็จปั๊บไม่ต้องเป่า
ทีนี้ เวลาเขาถามคือ คุณโอเคไหมก็ต้องตอบว่าโอเค หรือไม่โอเคเพราะหูเพราะขอพักก่อนอะไรก็ต้องบอกเขา
ต้อง
ถามว่าโอเคไหมต้องโอเคทุกครั้งนะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ดำนานๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอันนี้แค่สอนแค่ให้คุ้นเคยเกี่ยวกับการดำน้ำเบื้องต้นเฉยๆอะไรที่ยังไม่เข้าใจก็ถามคืออยากให้น้องๆแค่รู้สึก จากการข้ามเมาส์การเขียนอากาศถ้ามัวก็เอาน้ำเข้าที่หนึ่งแล้วก็ เปิดเอาเข้าที่หนึ่งก็
สั่งได้มี ก้มหน้าเข้าแล้วก็เงยหน้าก็ได้เงยหน้าสั่งออก
นะครับ
อากาศกระชับป่ะไม่กระชับ
ผมลงไปคอยนะทำเอา สีดำ
ลงไปแล้วครับ ไปยังลง ลง